สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ
เอาแล้วเรื่องถึงประธานศาลฎีกาลุ้นสั่งไต่สวนทักษิณไม่ได้ติดคุก ราชทัณฑ์ทำมิชอบไม่ขออนุญาตใช้อำนาจเหนือคำพิพากษา จากที่นายชันชัยค่ะกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา กรณีเอื้อประโยชน์นายทักษิณซึ่งก็เป็นที่วิจารณ์ถึงการไม่ขออนุญาตศาลคล้ายกับว่าฝ่ายบริหารหรือว่ากรมราชทัณฑ์มีอำนาจเหนือกว่าตุลาการทำลายคำพิพากษาให้เสื่อมล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวอิสราได้มีการเผยแพร่บทความเรื่องประชาชนขอพึ่งบารมีประธานศาลฎีกาเพื่อแก้ไขประเด็นสาธารณะกรณีทักษิณชั้น 14 ซึ่งก็มีเนื้อหาสำคัญบางช่วงว่าการบังคับใช้กฎหมายเพื่อส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำในเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือความเจ็บป่วยของผู้ต้องขังมีกฎหมายที่เกี่ยวข้อง2ฉบับ ฉบับหนึ่งเป็นการกำหนดให้เป็นอำนาจในการอนุญาตขององค์กรฝ่ายบริหาร อีกฉบับหนึ่งบัญญัติให้ศาลเป็นองค์กรฝ่ายตุลาการเป็นผู้ออกคำสั่ง การที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวที่ห้องพิเศษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ตลอดระยะเวลา 6 เดือน ที่ต้องจำคุกโดยไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว โดยมีการใช้อำนาจอนุญาตตามกฎกระทรวงเพียงฉบับเดียว แต่ไม่บังคับใช้ปวิอาญามาตรา 246 เพื่อร้องขอต่อศาลให้มีคำสั่งให้ทุเลาการบังคับให้จำคุกเสียก่อนที่จะมีการส่งตัวผู้ต้องขังออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำซึ่งนอกจากจะไม่ร้องขอแล้วยังไม่เคยรายงานไปยังศาลอีกด้วยโดยอ้างว่าเป็นอำนาจในการบริหารงานด้านราชทัณฑ์ซึ่งก็เป็นอำนาจขององค์กรฝ่ายบริหารแต่เพียงองค์กรเดียวไม่เกี่ยวกับองค์กรฝ่ายตุลาการซึ่งพ้นอำนาจไปแล้วตั้งแต่มีคำสั่งพิพากษาให้จำคุกที่มาของการบังคับใช้กฎหมายที่อาจจะหลีกเลี่ยงหรือว่าล้มล้างอำนาจขององค์กรฝ่ายตุลาการเนื่องจากยังคงเป็นอำนาจของศาลตามปวิอาญามาตรา 246 แต่หากได้มีการกำหนดผู้มีอำนาจอนุญาตไว้ในกฎกระทรวงก็เป็นแต่เพียงผู้มีอำนาจขออนุญาตเบื้องต้นภายในหน่วยงานผู้บังคับใช้กฎหมายยังไม่อาจส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้หากยังไม่ได้มีการร้องขอต่อศาลและศาลจะต้องมีคำสั่งให้ทุเลาการบังคับโทษจำคุกตามปวิอาญามาตรา 246 เสียก่อนจึงทำให้การบังคับใช้กฎกระทรวงฉบับนี้เพียงฉบับเดียวไม่ชอบด้วยวิธีการบังคับใช้กฎหมายที่จะต้องครบถ้วนทุกฉบับและยังเป็นการขัดต่อมาตรา 6 ของพรบราชทัณฑ์อีกด้วยการบังคับใช้กฎกระทรวงฉบับนี้หากไม่นำเอาปวิอาญามาตรา 246 มาบังคับใช้ร่วมด้วยเป็นการแสดงให้เห็นถึงเจตนาแฝงเร้นที่อยู่เบื้องหลังคือการเปลี่ยนแปลงอำนาจขององค์กรฝ่ายตุลาการให้มาเป็นอำนาจของฝ่ายองค์กรบริหารโดยไม่ต้องตราเป็นพระราชบัญญัติที่จะต้องผ่านการพิจารณาให้ความเห็นชอบจากรัฐสภาโดยมุ่งหมายที่จะเอื้อประโยชน์แก่ผู้ต้องขังรายใดรายหนึ่งเหตุที่จะต้องบังคับใช้กฎหมาย2ฉบับต่อเนื่องไปพร้อมกันคือกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำ 113 และปวิอาญามาตรา 246 กล่าวคือเมื่อมีการอนุญาตจากผู้มีอำนาจตามกฎกระทรวงแล้วผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครหรือเจ้าพนักงานผู้ที่มีหน้าที่จัดการตามหมายจำคุกตามที่บัญญัติไว้ในปวิอาญามาตรา 246 วรรคหนึ่งจะต้องร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งด้วยระดับความรุนแรงของปัญหาสุขภาพทางกายของจำเลยหรือว่าผู้ต้องขังที่จะสามารถร้องขอต่อศาลได้จะต้องมีหลักฐานชัดเจนที่แสดงว่าถึงขั้นเป็นอันตรายแก่ชีวิตศาลจึงจะมีคำสั่งให้ทุเลาการบังคับโทษให้จำคุกได้เมื่อศาลมีคำสั่งแล้วเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครจึงจะสามารถส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้ซึ่งปวิอาญามีเจตนารมณ์ให้มีการตรวจสอบด้วยศาลก่อนที่หน่วยงานทางด้านราชทัณฑ์จะต้องส่งตัวผู้ต้องขังออกไปนอกเรือนจำเพื่อมิให้ขัดต่อกฎหมายจำคุกที่ออกโดยศาลการออกกฎกระทรวงฉบับนี้เพื่อให้ตีความว่าการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำสามารถกระทำได้โดยเพียงแต่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงฉบับนี้เท่านั้นโดยไม่จำเป็นต้องร้องขอต่อศาลตามปวิอาญามาตรา 246 อีกทำให้เห็นว่าผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นผู้ออกกฎกระทรวงได้มีการใช้อำนาจขององค์กรฝ่ายบริหารออกกฎกระทรวงเพื่อเอาอำนาจขององค์กรฝ่ายตุลาการมาเป็นอำนาจขององค์กรฝ่ายบริหารที่ตนปฏิบัติหน้าที่อยู่ทั้งที่เห็นว่าหากปฏิบัติตามกฎกระทรวงเพียงอย่างเดียวจะขัดหรือแย้งต่อกฎหมายในระดับประมวลกฎหมายก็ตามอันทำให้ฝ่ายบริหารมีอำนาจเบ็ดเสร็จโดยไม่ต้องได้รับการตรวจสอบหรือว่าถ่วงดุลจากองค์กรฝ่ายตุลาการแม้อำนาจของฝ่ายตุลาการไม่ได้ถูกยกเลิกและก็ยังมีผลบังคับใช้อยู่ก็ตามการส่งตัวนายทักษิณชินวัตรซึ่งมีสถานะเป็นผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำที่ห้องพิเศษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนอกจากจะหลีกเลี่ยงหรือว่าล้มล้างอำนาจอธิปไตยของฝ่ายตุลาการที่ปฏิบัติหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์แล้วประชาชนยังได้แสดงความเห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันในสังคมการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมการกระทำตนเป็นผู้อยู่เหนือกฎหมายของบุคคลบางคนการละเลยของรัฐต่อการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้และการเสื่อมศรัทธาของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อมวลชนต่างๆต่อเนื่องตลอดจนระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมากระทบถึงความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนต่อองค์กรตามรัฐธรรมนูญและทำลายพื้นฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นความหวังของประชาชนเกือบทั้งประเทศที่จะขอบารมีผู้ทรงอำนาจสูงสุดขององค์กรฝ่ายตุลาการเป็นที่พึ่งเพื่อรักษาหลักการพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญที่แบ่งอำนาจอธิปไตยออกเป็น3อำนาจเพื่อถ่วงดุลและไม่ก้าวล่วงกันเพื่อให้ทั้ง3อำนาจอธิปไตยยังคงเป็นหลักของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข